สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม วันนี้ก็เอาคลิป สั้นๆเร็วๆด่วนๆรีบมารีบไปมาฝากนะไม่ต้องคิดให้มันยาก นะ ถ้าไม่บวกไม่ลบไม่คูณไม่หารก็ เอาน้อยๆนะคูณน้อยๆบวกน้อยๆกันแล้วกัน พอ FC จำได้นะอ้าวคูณ2คูณ8หลักหน่วยนะ คูณ2เข้าหลัก10คูณ8เข้าหลักหน่วยจับประกบคู่กันเลยนะ ได้เลขมาแค่4ตัวเท่านั้นนะเรามาตามดูว่างวดนี้จะเข้าไหมนะ ตามปกติมัน คูณ2คูณ4แล้วก็คูณ8แต่งวดนี้ ผมเอาเฉพาะคูณ2กับคูณ8นะฮะเข้า10หน่วยไปเลยนะฮะตามปลายปากกานะถึงจะเห็นชัดเจน ถ้าไม่ตามปลายปากกาแล้วก็ไม่เห็นภาพนะ ปากกาชี้ตรงไหนก็ดูไปเลยนะ เรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม ก่อนฟังคำเตือนก็เห็นทุ่งนาป่าข้าวมันแห้งๆอย่างนี้แหละ ปีหน้าจะใช้รถ หยอดนะ ไม่เอาคนดำไม่หวานนะเอาหยอด ใส่ปุ๋ยอย่างดีนะคำเตือนนะคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ทวนให้หนึ่งงวดนะ สูตรจับคู่บนหน่วยคูณ2เท่ากับ x คือตัวไม่ทราบค่านั่นแหละบวก1ก็ได้ x อีกตัวหนึ่ง2หลักหน่วยบนนะ หลักหน่วยบนคู่บนคูณ8นะนอคูณ8อันนี้นอนะเอาใหม่เอาใหม่เขียน2ไปยังไงเขียนนอคูณ8นะ เราก็มาดูนะใช้หลักนี้นะ7 5 7คูณด้วย2นะใช้หลักหน่วยนี่แหละคูณ2นี่7ตัวนี้นะ คูณ2เท่ากับตัวไหนครับผม7 2 14ได้4 5มาตัวนะ วางที่หลัก10นะ หรือจะเอา10หน่วยก็ได้นะค่อยกลับเอานะ ประเด็นที่2เดี๋ยวจะใช้ คนละสีเขียนละ เดี๋ยว FC จะได้ไม่งงนะ7 5 7เหมือนเดิมนะ นี่นะหลักหน่วยนี่นะหลักหน่วย คูณด้วย8นี่คูณ8คูณ8 8 7เป็น56นะ เอา6นะ56ก็เอา6 6 7มาตัวนะ แล้วก็จับคู่กันเลยนะเอามันง่ายๆจับคู่นะ จับอันนี้ว่าให้วางหลักหน่วยนะ จับคู่จับง่ายๆนะ4 6 4 7 5 6 5 7 7 2 14นะ บวกกันลองดูนะ100คูณ100กับหน่วยบวกกันลองดู7บวก4ก็ได้4 5เหมือนเดิมนะ4กับ5จะต้องมายังไงก็ต้องเอาหมดนะเข้าที่5 7นะเข้าตรงนี้นะ4ตัวเข้า วงกลมให้ดูนะ วันนี้จะมาเหมือนเดิมไหมเรามาดูกันนะ ไป4นาทีแล้ว5 4 5 5 4 4นะคูณด้วย2นะเท่ากับ4 2เป็น8 8 9มาตัวนะวาง10อ้าว5 4 4นะครับผม คูณด้วย8เอาสีแดงดีกว่าจะไม่ปนกัน โอ้ยลืมซะแล้วคูณกันแบบไหนนะ8 2 16 8 3 24 8 4 32ใช่หรือไม่นะ ก็เอา2นะ2กับ3มาตัว ตัวนี้วางหน่วยนะ วางหน่วยวางหน่วย จับ ได้4คู่ตามเคยนะ8 2 8 3 9 2 9 3เม็ดเดียวนะ3ตัวนะครับผม2 9 3 4 9 3 5 9 3 แล้วก็893วางให้สัก กี่หาง 4 หางนะ ก็ อย่าลืมว่าชอบบอก493กับ593นะ ให้สัก2 ดาว593สัก3 ดาว ดาวเป็นยังไงไปมั่วไปหมดเลย เราจะรอผลกันตรงนี้นะครับผมว่าจะมาตามนัดหรือไม่นะ รอผล17 มกราคม 2567ครับผม ว่าตัวเลขสูตร คูณ2คูณ8จะมาตามนัดหรือไม่ สูตรนี้สูตรง่ายๆง่ายๆไม่ต้องทำยาก ไม่ต้องบวกหลายๆตัวแล้วก็รอ ไปชนกันหลายๆสูตร มันไม่จบง่ายนะอันนี้มันจบง่ายดี บวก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 กันได้เท่าไหร่ก็ว่ากันไปเลยนะสี่หางนะครับผม82 83 92 93อาจจะมาตามนัดหรือไม่ตามชมนะ หมดเวลาพอดีนะครับผม รอชมรอชม ข้าวทุ่งนา มีแต่หญ้าแห้งๆฟางก็หายไปหมดวัวกินหมดแล้วนะ ไถกลบฟาง ใส่ด้วยยูเรีย บวกกับโพแทสเซียม ดินเกลือนั่นแหละเอามาใส่ด้วยเกลือนั่นแหละ เอามาใส่นะแล้วก็พ่นปุ๋ยทางดินนะ เสร็จแล้วก็รอเกี่ยวอย่างเดียวนะผลผลิตข้าวออกมาขาวงามหอม ชั้นหนึ่งเลยนะครับผมเอาลาพาจากเท่านี้นะครับผม ทำเลขจะได้ดูไล่นาไปด้วยดูแปลงเดียวนี่แหละทำคลิปไหนก็ดูแปลงเดียวนี่แหละนะ อ่ะไปอำลาเท่านี้นะครับผมหมดเวลาพอดีไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องปู่เยี่ยมด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ